สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้านะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ สาย Honda นะครับ Nsr ตากลมนะครับ คันนี้จัดสภาพมาแล้วนะครับ มีเป็นใส่เป็นท้ายมดนะครับ เครื่องดีสีสวย เอกสารก็ครบโอนภาษี หกสี่ นะ ภาษียังขาดไม่เกินนะ ขาด สอง ปียังเอาไปต่อได้นะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ งานสีสวยงามนะครับ อย่างเช่นสีโครงสีอาร์มอย่างเงี้ย แล้วก็ชุดสีสวยนะครับ เป็นสี สอง เค นะครับ นี่ก็ใส่เป็นท้ายมดนะครับ ก็เก็บสีมาสวยงาม ความสวยความงามผมให้ไปประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่นะฮะ สวยแล้วก็เงามากๆนะครับ ตำหนิก็พอมีครับ นี่ฮะ จากการใช้งานประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ นี่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นรอยสีกระเทาะ บางไม้สวยนะครับ ล้อแม็กเดิมนะครับ ขอบ สิบเจ็ด สิบแปด ยางใหม่หน้าหลังนะครับ เนี่ยนะครับ มีอกครบนะครับ สีโครงเก็บมาเป็นสีดำนะครับ ก็สวยงามนะครับ ตำหนิก็พอมีแต่ว่าน้อยนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดทุกจุดนะครับ ครับ แต่ดังไฟเลี้ยวติดนะไฟเบรกก็ติดนะเนี่ยไฟเกียร์ว่าง ไฟพาหมากหน้าใหม่ก็ติดนะฮะ ต่ำสูงติดหมดก็คือระบบไฟนี่ใช้ได้หมดเลยนะครับ ระบบวาล์วไฟฟ้านี่ทำงานปกตินะครับ ผมตั้งผมเช็คให้ละ เพราะเดิมนะครับ ผ่ามาแล้วนะครับ คันนี้ก็เสียงเสียงก็นิ่มๆครับ เสียงไม่ดังนะครับ ยางหลังก็ใหม่ๆนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะฮะ สมุทรปราการทะเบียน เก้าเจ็ด นะครับ ถังพักน้ำถังสองทีอยู่ครบนะครับ เปิดเบาะก็ผมจะมีสายอยู่ตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจครับ โซ่สเตอร์ก็ยังใช้ได้เยอะ แล้วก็เกียร์โยงนะครับ แน่นๆนะครับ โครงไม่มีผุนะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ก๊อกน้ำมันคาบูเดิมเมื่อกองครบนะครับ เครื่องก็ฟิตมาใหม่นะครับ ก็เดิมๆนะครับ เดิมๆ นิ่มๆนะครับ ขี่สนุกนะครับ ไม่กระโชกโฮกฮากมากนะครับ ก็ประมาณนี้ ฟังเสียงเครื่อง ออฟรันนะครับ ใช้ได้นะฮะ รอบขึ้นปกติอุณหภูมิขึ้นปกตินะครับ นะความร้อนปกตินะครับคันนี้ผมไปลองขี่ดูแล้วหม้อน้ำ ที่เห็นอยู่นี่ใส่เป็นหม้อน้ำของ N Pro นะหม้อน้ำจะใหญ่กว่าของเดิมนิดนึงนะครับหม้อน้ำใหญ่ก็ใส่น้ำได้เยอะนะครับใส่น้ำได้เยอะก็จะ น้ำก็จะร้อนช้านะครับร้อนช้าก็จะ ทำให้ความร้อนระบายได้ดีนะฮะ เครื่องดีฮะเครื่องแน่นๆเงียบๆเลยนะครับ นี่นะไม่มีเสียงดังไม่มีเสียงหอนนะครับ วาล์วก็ทำงานปกตินะครับ ครับเร่งติดมือนะครับขี่สนุกวิ่งดีนะครับ ความร้อนปกติก็ขี่ทางไกลได้เลยนะครับเดิมๆนะครับเครื่องเดิม นะครับท่อเดิมไม่ดังมากนะครับ คาบูเดิมมากองครบก็นะครับสไตล์เดิมสไตล์เดิมๆแล้วก็มี ท้ายมดนะครับที่ใส่เพิ่มขึ้นมานะครับออฟรันก็ใช้ได้นะครับ มาฟังราคา Nsr ตากลมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เอกสารครบโอนภาษี หกสิบสี่ นะฮะ ราคา เท่ากับคันที่ผมลงรีวิวไปก่อนหน้านะครับคันแม็กสีขาวนะครับ หนึ่งแปดเก้าร้อย เท่ากันเลยแต่ว่าคันนี้ภาษี หกสิบสี่ นะยังขาดไม่เกินยังไปต่อได้นะครับคันนั้นผมขายไปแล้วนะใครที่ไม่ทันก็ลองชมคันนี้ได้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่ง เฟสบุ๊ค นะครับเพจรถนางฟ้านะครับ ทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วไทยเลยนะครับราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะค่าจัดส่งแล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับ นี่ครับรีวิวประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วย Nsr ตากลม หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับภาษี หกสิบสี่ นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ